สวัสดีครับวันนี้เรามาดูสัตว์ทั้งหลายแหล่นะครับ มาเล่นน้ำกัน โอ้โห มีตัวอะไรบ้างครับเนี่ย นี่ horse ม้านะครับ อันนี้คือม้าเราอยู่ที่ทะเลนะครับ อืม buffalo ควาย cow วัว green cow วัวสีเขียว buffalo อืม ควาย dinosaur เฮ้ย ไม่ใช่นี่ว่า กิ้งก่า ใช่กิ้งก่าป่ะ dinosaur Triceratops อืม buffalo elephant ช้าง นี่นะ ดูตัวอื่นบ้างเลย เฮ้ยใคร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  ใครสุดท้าย เออ อะไรอะไรอุ้ย ไดโนเสาร์เต็มไปหมดเลย นี่มาวางตรงนี้ นะดูตัวอื่น giraffe giraffe frog frog กบ elephant ช้าง elephant cow โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย